ตำ ตกใจต่ำ ตกฉัน
เอ้านึกว่าใครเอาใคร เห็นแล้วเห็นนั่งตรงกลาง
วันนี้เราส่งเสียงให้สนุกได้นะครับ ด้วยตอนจบก็ยังมี
มีแฟนแล้ว
น่ารักมากนะครับ ครับ รอครับรอครับ อ๋อนี่เป็นอะไร
ทำไมอ่ะ
เต็มเต็มเอาพี่เดี๋ยวไปดูในคลิปเดี๋ยวไปดูในคลิป อ่ะใส่ไม้ใส่ไม้ เอาไม้เอาไม้เร็วเร็วเร็ว ต้องตื่นเต้นแล้ว
ต้องรอเลยนะครับเช็คกล้องก่อนนะ
จะเต็มจะเต็มหรือเปล่าเนาะ
ถ่ายน้องนุ่นจนเมมเต็มแล้วอ่ะดูดิ
สู้ครับ
เก็บไปจุ๊บหน้าผากแล้วเดี๋ยวจะได้
คุณบาปเมมเต็ม
มันเต็มขับไปซ้ายด้วย
ตอนนี้สาม
อ่า
โอ้เมื่อกี้พรึบ
โอ้โหมีขนมมาด้วย วันนี้ก็มีขนมมาเตรียมนะครับมีเค้กมีร้านพิเศษมาส่งนะน้องๆทุกคนเลย น่ารักมากนะครับเป็นสิ่งที่กันเลย ไปจ้ะ ต้องบอกว่า